สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สาระการเรียนรู้หน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคม หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขตามวิถีประชาธิปไตย เรื่องคุณธรรมในการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี ก่อนอื่นนะคะเรามารู้จัก เนื้อหาในบทเรียนกันก่อนว่าเราจะเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะ เรื่องที่ 1 สาระสำคัญ ความคิดรวบยอด เรื่องที่ 2 ตัวชี้วัดจุดประสงค์การเรียนรู้ของบทเรียนนี้นะคะ เรื่องที่ 3 คุณธรรมและจริยธรรมของพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย เรื่องที่ 4 คารวธรรม เรื่องที่ 5 สามัคคีธรรม เรื่องที่ 6 ปัญญาธรรม สาระสำคัญหรือความคิดรวบยอดของบทเรียนนี้นะคะ กล่าวไว้ว่าพลเมืองที่ดีย่อมมีบทบาทในการเข้าร่วมกิจกรรม ประชาธิปไตยและปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน ส่วนตัวชี้วัดหรือจุดประสงค์การเรียนรู้ของบทเรียนนี้นะคะ คือส 2.1 ป 4/1 การปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยในฐานะสมาชิกที่ดีของชุมชน มาดูเรื่องแรกเลยนะคะ เรามารู้จักกันว่าคารวธรรมคืออะไร คารวธรรมก็คือการเคารพซึ่งกันและกันของบุคคล ซึ่งก็มีตัวอย่าง ได้เรียนรู้นะคะ ตัวอย่างแรกก็คือเคารพในความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ตัวอย่างที่ 2 เคารพในกฎหมายและวัฒนธรรมประเพณีของสังคม 3. เคารพผู้ใหญ่โดยเฉพาะบิดาและมารดา 4. เคารพในสิทธิของผู้อื่น 5. เคารพเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ต่อไป มาดูเรื่องสามัคคีธรรมกันนะคะ สามัคคีธรรมคืออะไร สามัคคีธรรมก็คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความเสียสละและร่วมแรงร่วมใจกัน เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม สำหรับตัวอย่างของสามัคคีธรรมนะคะ มีดังนี้นะคะ 1. ร่วมกันคิด วางแผนและทำงานโดยไม่เอาเปรียบเพื่อนร่วมงาน 2. รับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย 3. ทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน 4. ประเมินผลการทำงานของหมู่คณะนะคะ แล้วก็นำไปปรับปรุง ต่อไป เรื่องปัญญาธรรมนะคะ ปัญญาธรรมคืออะไร ปัญญาธรรมก็คือการขยันหมั่นเพียรในการศึกษาเล่าเรียน การแสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆ โดยใช้เหตุผลและยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ตัวอย่างของปัญญา ข้อแรก คิดวิเคราะห์และตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ข้อที่ 2 แก้ปัญหาต่างๆ อย่างมีสติรอบคอบ ข้อที่ 3 มีเหตุผลในการอภิปรายเรื่องราวต่างๆ หลังจาก บทเรียนไปแล้วนะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัด 3 กิจกรรมด้วยกันนะคะ กิจกรรมที่ 1.1 นะคะ ให้นักเรียนล้อมรอบคำที่เกี่ยวข้องกับลักษณะของการเป็นพลเมืองที่ดี ต่อไปเป็นกิจกรรมที่ 2 นะคะ คือกิจกรรมที่ 1.2 ให้นักเรียนนำตัวเลขไปใส่หน้าข้อความที่กำหนด ลงในตารางหลักธรรมของการเป็นพลเมืองดีให้ถูกต้อง เป็นกิจกรรมสุดท้ายนะคะ เป็นกิจกรรมที่ 1.3 นะคะ ให้นักเรียนนำคำที่ครูกำหนดให้ไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ชั่วโมงนี้ก็หมดเวลาเรียนแล้วนะคะ ไว้เจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ